โอ้จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มอง
ว่า ไม่สำเร็จสารรูปอย่างนั้นคงไม่สำเร็จไม่สำคัญ
สำคัญ
สารภาพมันแค่สมวันที่คิดว่ารักแท้แค่เริ่มมองตามันสำคัญกว่าซ้ำมากัน Something in my eye น่าค้นหากว่าสม
ณจุดนี้ใกล้ตายแล้วทำไงดี อืมณจุดจุดนี้ใกล้ตายแล้วนะครับผมทุกท่าน โอ้โห เสียงหายใจอาจจะแรงไปนิดนึงก็เป็นได้นะครับ เฮ้ย วิ่งเล่นนะไม่มีอะไรทำเออเออขุดแร่ไง ตกไปซะหมูน้อย เฮ้ยลูกเกือบ ไม่มีอะไรเก็บเลย Pickaxe เผาได้ไหม อ่าเผาได้ครับ ในจุดจุดนี้นะครับ ก็ต้องดูเวลา อยู่มืดแล้ว ชาโค หนึ่งสองไปวิ่งวิ่งวิ่ง เอ้า มาทำไมนะอ๋อกระตุก เออหาอาหาร อูน้อยจ๋า เก็บเร็วเก็บเร็ว เฮ้ย ปิดแม่งเลย เจ็ด สิบ พอดีเป๊ะโอเค อืม นี่เป็นการเอาตัวรอดแบบที่หนึ่ง เออ สวย เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหเสร็จพอดี อืม โอเค โอ้ creeper อ้าวไม่พอ เปิดไปนี่รู้เลยอ่ะ รู้เลย อืม ไม่ได้ขุดถ่าน ลืมขุดถ่านเรียบร้อยเลย เออ เอา เนี่ย ลืมเตะ เลยทีเดียว อืม โอเค อ่ะ อืม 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 ตามนั้น เออ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ใส่แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ เอาพวกนี้ เอานี้มาให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ เค บ้านเล็กๆของข้า เออ เฮ้ยโอ้ โห มากันแบบว่าแบบว่า แบบว่า I love you หากูไม่รักมึง อ้าว เฮ้ยมาอยู่ในบ้านกู เรียบร้อยแล้ว ในจุดนี้ลืมปิดประตูบ้านค่ะ เออใช้วิกฤตนี่เป็นโอกาส เออ เออ เรียบร้อยอ่ะโอ้ ออกไป โคตรจังไร เออ โอ้ แกใช่ไหมที่เข้าบ้านข้า อืม อ๋อโอ เคเรียบร้อย ใช่ไหม โอ้ โอ้ย ครบครบครบ เออ อืมน่าจริงๆไม่ตาย อ้าว ไปทำข้าวก่อน วิ่ง วิ่ง ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป อ้าว อ้าว Yeah. <laughs> I got that. ใช่ เออ อ้าว ใช่ สวยงามมาก เออ ใช้ไม้อย่างประหยัด โอ้กว่าเราจะไปตัดได้หกสิบสี่อันนี่มันยากเย็นมากเลยนะ เจาะกระจกที่เราอุตส่าห์ทำมาซึ่งมันเสียดายมาก โอเคสวยงาม โอเค ใช้ได้อยู่นะ ไม่ขุดเออ โอ้โอ้ ขุด หิน โอ้ ขุดตรงนี้ณจุดจุดนี้นะครับ ได้แล้ว นี่อร่อย โหทำไมนะวะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ขอได้เออ มันต้องแบบนี้อ่ะ โอ้ ฮัลโหล หาเลย โอ้ว่าได้เอาไฟติดไว้ อ๋อนี่นี่เหล็กเลย ถอดอีกอันนึง มีว่างเลยเหรอ โอ้ เย็นโด นี่เหล็ก ไปแล้ว เจอเหล็กแล้ววิ่งแล้วเอาวิ่งมาได้ ถือดาบรอ วิ่งมาดู โอ้รอดตายแล้ว อืม อืม อาหารหมดแล้วอะ เออณจุดจุดนี้ เราจะทำ เค และจุดจุดนี้ ใช่เลยได้ พวกอะไรวะเนี่ย โอ้ ฮะวนอีกแล้วเหรอ เร็วเกิน จริงดิ วนอีกแล้วค่ะ อืม แค่ ต่อ ตังโดด อืม อืม เอ่อ อืมอืม ไอ้จุดจุดนี้ ต้องไปก่อน